สวัสดีครับ เก็บตกจาก ยู ซี แอล Group Stage ที่เตะทั้งหมด แปด เกม ทุกทีมเตะ แปด เกมเท่ากัน liverpool ปิดท้ายด้วยการส่งนักเตะ ที่มีนักเตะ น่าจะเป็นตัวหลักอยู่แค่ สอง ตัวก็คือกักโปกับจาโรโบ แต่ว่าจาโรโบกับซิมิคาสเนี่ยก็สลับกันไปสลับกันมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เป็นดาวรุ่งแล้วก็นักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงสนาม ตัวสำรองเนี่ยดาวรุ่งล้วนๆ แล้วก็มีนักเตะที่สร้างสถิติลงในรายการ ยู ซี แอล ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็เป็น เจเดนแดนส์ แล้วก็ ที่อายุน้อยกว่าแต่ลงไปเป็นตัวสำรองก็เป็น เทรแนวนี่ มี บางคนก็ลงไปสร้างสถิติที่ไม่พึงประสงค์ก็คือนาโร ที่ลงไปแค่ สี่ นาทีก็ เจอ professional foul แล้วก็ โดนใบแดง ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ จังหวะนั้นเนี่ย ไม่ได้มีความพร้อมโอเคแล้วว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะความตื่นสนามเพราะ ท่ามกลางกองเชียร์ที่มากขนาดนั้นแล้วก็เด็ก ที่ได้ลงเกมใหญ่ใน ยู ซี แอล เนี่ยถือว่าเป็นเกมใหญ่แหละ แม้ว่า liverpool เนี่ย จะไม่ต้องลุ้นอะไรและยังไงก็การันตีว่าติดหนึ่งในแปดแน่นอน แล้วก็ในที่สุด ก็สามารถจบในกรุ๊ปสเตจด้วย การเป็นแชมป์กลุ่ม ซึ่งนำพาเม็ดเงินมากมายมหาศาลจริงๆ แปด ทีม ที่ เข้ารอบโดยอัตโนมัติไปรอในรอบ สิบหก ทีมแล้วก็รับโบนัส สิบเอ็ด ล้านยูโร ก็มี liverpool ที่จบเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้ม บวก สิบสอง ลูก บาร์เซโลนามีอยู่ สิบเก้า แต้ม บวก สิบห้า ลูก อาร์เซนอล สิบสาม ลูกนะครับอันนี้มี สิบเก้า แต้มเท่ากันนะครับแล้วก็อินเตอร์ บวก สิบ ลูก แอตมาดริด มีอยู่ สิบแปด แต้มบวก แปด ลูก แล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซน มีอยู่ สิบหก แต้ม บวก แปด ลูก ลีลนี่ก็มี สิบหก แต้มแล้วก็ แอสตันวิลล่าก็มี สิบหก แต้ม ซึ่งลีลอยู่อันดับ เจ็ด ก็มีอยู่ บวก เจ็ด ลูกด้วย แอสตันวิลล่าก็เท่าๆกันนะครับ ก็ที่มันแตกต่างก็อาจจะยิงได้มากน้อยต่างกันเท่านั้นเอง นี่คือบทสรุปโดย liverpool เองจบเกมสุดท้ายด้วยการแพ้ พี เอส ซี ไอโอเฟน ด้วยสกอร์ สามต่อสอง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในครึ่งแรกนะครับรายละเอียดของการได้ประตูเนี่ยผมไม่เล่าแล้วกันนะครับ แล้วก็ ถัดมาเนี่ยก็เป็นการเสมอกันระหว่างทีมบาร์เซโลนากับ แอตแลนตาซึ่งทำให้ liverpool เนี่ยนะครับฉีกขึ้นไปเป็นแชมป์กลุ่ม ถ้าไม่งั้นเนี่ยจะแต้มเท่ากันที่ ยี่สิบเอ็ด แต้ม แต่บาร์เซโลนาเนี่ยจะมีลูกได้ลบเสียเยอะกว่านะครับ อาร์เซนอลก็ชนะจิโรนาในเกมที่บุกไปเยือนนะครับชนะด้วยสกอร์หนึ่งต่อสอง อินเตอร์ก็ชนะโมนาโกแบบสบายเลยนะครับชนะ สามศูนย์ โดย มีนักเตะที่ได้แฮตทริกด้วยนะครับแล้วก็แอตมาดริดเนี่ยนะครับก็ชนะ ซาบวก หนึ่งประตูสี่ ส่วน เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย ชนะสปาร์ตาปาร์คสองประตูศูนย์ ลิว ชนะไฟนอร์ดเยอะเลยนะครับหกประตูต่อหนึ่ง ก็สมราคานะครับลิวเนี่ยเป็นทีมที่น่าจับตามองเจอ liverpool เนี่ยก็สู้ได้สูสีเลยนะครับ แอสตันวิลล่าก็ชนะเซลติกได้หลังจากที่เสมอ สองสอง แล้วก็ มายิงเพิ่มอีกสองลูกชนะเป็นสี่ประตูสองนะครับ นี่คือแปดทีมที่ การันตีว่าเล่นในรอบสิบหกทีมแน่นอน นอกนั้นก็ต้องไปลุ้นเอานะครับว่าจะเจอกันยังไง เมื่อ ไปดูโอกาสที่ liverpool จะเจอทีมที่จะมาจากการเพลย์ออฟเนี่ยนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับระหว่าง liverpool กับบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึงครับว่าใครจะเจอทีมเหล่านี้นะครับอย่างโมนาโกเบรส เบนฟิก้าแล้วก็เปเช ซึ่ง ทั้งสี่ทีมนี้เนี่ยเขาจะเตะกันเองนะครับแล้วก็จะจับสลากมาเจอ liverpool หรือบาร์เซโลนา ซึ่ง มันจะเป็นการแยกสายบนสายล่างโดยปริยายนะครับ liverpool กับบาร์เซโลนาเนี่ยจะไม่มีโอกาสมาเจอกัน จนกระทั่งนัดสุดท้ายถ้าทั้งคู่ ยังอยู่รอดมาได้ก็จะไปเจอกันในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่สนามอาริอันอารีนาของทีมพี่เสือนู่นนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ส่วนคู่บิ๊กแมตช์เนี่ยเนื่องจาก ลูกทีมของเป๊ปถูกยิงนำไปก่อนนะครับคลับบรูซยิงนำไปก่อน ลูกทีมของเป๊ปก็ ยิงตีเสมอแล้วก็ไล่แซงขึ้นมา ทำให้สถานการณ์ของ หลายๆทีม ที่ต้องมาเจอทีมของเป๊ปเนี่ยนะครับ ก็ต้องปวดหัวตัวร้อนนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ที่ ทีมของเป๊ป จะเจอทีมไบเยิร์นมิวนิกหรือเรอัลมาดริด จะทีมใดทีหนึ่ง ที่จะเจอกับแมนซิตี้เนี่ยผมถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์แล้วนะครับ ในรอบเพลย์ออฟจากนั้นเนี่ย พวกนี้เนี่ยนะครับก็จะไปอยู่ร่วมสายกับเบอร์เลเวอร์คูเซ่นหรือแอตมาดริดนะครับซึ่งก็ถือว่า เขี้ยวลากดินพอๆกัน ถือว่าโอเคเลยนะครับในสายของ liverpool เนี่ยนะครับถ้าดูดีๆเนี่ยโอกาสที่ liverpool จะเจอ เปเชเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดีไม่ดีเนี่ยจับสลากเบื้องต้นเนี่ยบาร์เซโลนาอาจจะไปเจอเปเชเลยก็ได้นะครับ liverpool อาจจะเจอทีมใดทีมหนึ่งโมนาโกเบรนเบรสหรือเบนฟิก้าเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับอันนี้ คือ สิ่งที่ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ จากการวางสายขึ้นมานะครับแล้วแน่นอนว่า ทีมอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยนะครับจะถูกแยก ไปอยู่คนละสายนะครับแล้วก็จะมาเจอกัน ก็ต่อเมื่อทั้งคู่ไปถึงนัดชิงชนะเลิศเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ ทีมอันดับเก้าเป็นอตาลันตาอันดับสิบเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อันดับสิบเอ็ดเป็นเรอัลมาดริด อันดับสิบสองเป็นไบเยิร์นมิวนิก อันดับสิบสามเป็นมิลานอันดับสิบสี่เป็น พี เอส วี ไอน์โฮเฟน อันดับสิบห้าเป็น เอ เอช เอ อันดับสิบหกเป็นเบนฟิก้าอันดับสิบเจ็ดเป็นโมนาโกอันดับสิบแปดเป็นเบรสอันดับสิบเก้าเป็นไฟนอร์ดอันดับยี่สิบเป็นยูเว่ อันดับยี่สิบเอ็ดเป็นเซลติกอันดับยี่สิบสองเป็นแมนซิตี้ อันดับยี่สิบสามเป็นสปอร์ติ้งอันดับยี่สิบสี่เป็นคลับบรูซนะครับนี่ คือทีมที่จะได้เข้ารอบแล้วพวกนี้เนี่ยนะครับ เขาก็จะได้โบนัสนะครับ ทีมที่ติดอันดับ เก้าถึงสิบหกเนี่ยนะครับเขาจะได้โบนัสพิเศษอีกหนึ่งล้าน ก็คือได้เล่นในรอบเพลย์ออฟเนี่ยได้โบนัสแล้วหนึ่งล้านนะครับแล้วก็จะได้โบนัสพิเศษนะครับที่เป็นทีมยืนได้อีกหนึ่งล้านนะครับ ส่วนทีมที่ติดอันดับหนึ่งถึงแปดเนี่ยนะครับ แน่ๆเลยก็คือได้ไปเตะในรอบสิบหกทีมซึ่งทีมที่ได้ไปเตะรอบสิบหกทีมเนี่ยจะได้โบนัสอีก สิบเอ็ดล้านยูโร ดังนั้นเนี่ยพวกที่เขาไปเตะเพลย์ออฟกันเสร็จปุ๊บพอผ่านเข้ารอบมาเขาก็จะได้โบนัสเข้ามาอีกสิบเอ็ดล้านยูโรแต่ทีมที่ไม่ต้องไปเตะกับใครเลยที่ได้แน่ๆก็เป็นมี liverpool มีบาร์เซโลนามีอาร์เซนอลมีอินเตอร์ มีแอตมาดริดมี เลเวอร์คูเซ่นมีลิวมีแอสตันวิลล่า ซึ่งเป็นทีมจากอังกฤษถึงสามทีมนะครับมี liverpool อาร์เซนอลแล้วก็แอสตันวิลล่านี่จะทำให้สัมประสิทธิ์ในบอลยุโรป ของ ลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับ อาจจะได้โควต้าตอนนี้เนี่ยได้โควต้าเนี่ยห้าทีมแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยทีมอันดับห้าเนี่ยก็ได้ลุ้น ยู ซี แอล ซึ่ง พอคุณ ติด โควต้า ยู ซี แอล ปั๊บ คุณจะได้เงินทันทีเลยนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการแบ่งผลประโยชน์ในระบบใหม่อันนี้นี่จะใช้สามซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ต่อ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า ต่อ สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบหก ต่อ สองพันยี่สิบเจ็ด หลังจากนั้นนี่นะครับก็อาจจะมีการมาประเมินกันใหม่ทีนึง ทั้งสามสิบหกทีม แม้กระทั่งทีมบ๊วยอย่างยังบอยเบิร์น ทีมที่ไม่ชนะเคยเลยนี่แหละนะครับแพ้รวด หกเกม ก็จะได้เงินก้อนหนึ่งแน่ๆนะครับก้อนที่การันตีแน่ๆเลยก็คือ สิบแปดจุดหกสอง ล้านยูโรนะครับอันนี้เนี่ย เป็นการแบ่งเงินออกเป็นสามก้อน ก้อนแรก ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ตัวเงินทั้งหมดเลย สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน ตัวเลขนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาจากซีซั่นที่ผ่านมานะครับ ของเดิมเนี่ย สองพัน กับ สามสิบ ล้านยูโร นะครับแล้วก็มีการแบ่งผลประโยชน์ที่แตกต่างจากเดิม ส่วนต่างที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ สี่ร้อยเจ็ด ล้านยูโร โดย ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับของจำนวน สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านเนี่ยนะครับ ก็จะมาหารถัวเฉลี่ยเลย สามสิบหก ทีมก็ได้รับไปเฉลี่ยทีมละ สิบแปดจุดหกสอง เงินก้อนที่สองเนี่ย สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็ตัวเงินก็ประมาณสัก เก้าร้อยสิบสามจุดแปดเจ็ดห้า ล้าน ซึ่งถ้าเทียบของเก่าเนี่ยของเก่าได้เยอะกว่านี้นะครับ ในระบบใหม่เนี่ยได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านเงินในส่วนที่สองเนี่ยนะครับจะได้ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า ยอดเงินโดยรวมแล้วมันน้อยกว่านะครับ โดยเงินส่วนนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นเงินที่โบนัสในรอบต่างๆนะครับ อย่างเพลย์ออฟที่จะได้หนึ่งล้านที่จะได้สองล้านหรืออะไรเนี่ยนะครับก็จะได้เงินจากเงินตรงนี้แหละนะครับ ซึ่ง การชนะเสมอ ที่จะได้โบนัส สองจุดหนึ่ง ล้านกับเสมอเนี่ยได้ เจ็ดแสน ก็จะได้จากเงินที่อยู่ในก้อนนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยก็ ฟาดเงินตรงนี้ไปทั้งหมด สิบสี่จุดเจ็ด ล้าน ส่วนนัดสุดท้ายเนี่ยเนื่องจากเราแพ้เราก็ไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่ามันยังมีเงินที่ทีมเสมอเนี่ยเวลาได้มาเพราะ มันเตะทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เกม ใน กรุ๊ปสเตจเนี่ยนะครับเตะทุกทีมเนี่ยเตะแปดเกมแต่รวมแล้วทุกเกมเนี่ยมันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เกม ทุกเกมเนี่ยจะมีเงินรางวัลเป็นก้อนก้อนหนึ่งก็คือ สองล้านหนึ่งแสนยูโร แต่ถ้ามีการเสมอขึ้นมาเนี่ยก็จะแบ่งไปทีมละ เจ็ดแสน มันก็จะเหลืออีก เจ็ดแสน เจ็ดแสน เนี่ยเอาไปทิ้งไว้ในกองกลางก่อน แล้วผมก็ไปไล่ดูแล้วนะไอ้เงินที่อยู่ในกองกลางเนี่ย มันมีเกมที่เสมอกันทั้งหมดอยู่สิบแปดเกม ดังนั้นเงินจำนวนนี้เนี่ยนะครับ ก็จะถูก ไปแบ่งจ่ายเป็นโบนัสให้อีกสำหรับ ทีมที่ อยู่อันดับที่ดีที่สุดก็จะได้ตัวคูณเยอะสุดอย่าง liverpool เนี่ย ได้ตัวคูณสามสิบหกนะครับทีมที่อยู่อันดับบ๊วยเนี่ยได้ตัวคูณเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็คือ จ่ายตามอันดับนะครับซึ่งก็ได้เงินอยู่ประมาณสัก หมื่นแปดพัน กว่ายูโรก็ถือว่าเป็นเงินที่พอสมควร สำหรับต่อหนึ่งเครดิตนะ ทีมบ๊วย ได้หนึ่งเครดิตก็ หมื่นแปดพัน กว่ายูโรเอาส่วนนี้ ไอ้เงินที่เก็บ ลงมาใส่ ถังไว้ก่อนนะครับที่เสมอก็เก็บใส่เสมอก็เก็บใส่เสมอก็เก็บใส่ซึ่งมันมีเกมที่เสมออยู่ทั้งหมดสิบแปดเกมนะครับ ก็มีเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งก็ไม่เยอะมากหรอกนะครับแต่ว่าพอมาถัวเฉลี่ยแล้วก็ จะได้ต่อเครดิตเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่า ต่อหนึ่งเครดิตทีมบ๊วยก็ได้หนึ่งเครดิตทีมอันดับหนึ่งได้สามสิบหกเครดิตนะครับก็ตามอันดับก็คือคูณตัวคูณเข้าไปนะครับ ซึ่งไอ้ตัวคูณเหล่านี้เนี่ย เมื่อเอาตัวคูณทั้งหมดเนี่ยทีมบ๊วย มีหนึ่งเครดิตทีม ขึ้นมาอันดับสามสิบห้าเนี่ยมีสองเครดิตพวกนี้นะครับก็จะเอาเครดิตทั้งหมดเนี่ยมานับรวมๆกัน รวมจนกระทั่งถึงอันดับหนึ่งเนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด หกร้อยหกสิบหกยูนิตดังนั้นเนี่ยได้เงินเท่าไหร่มาก็ไม่รู้แหละเอาหกร้อยหกสิบหกไปหารนะครับเสร็จจากนั้นก็ เอา ค่าสัมประสิทธิ์ของอันดับที่ได้อย่างเช่นอยู่อันดับหนึ่งอย่าง liverpool เนี่ยนะครับก็สามสิบหกไปคูณ เงินเครดิตที่วัดได้นั่นแหละนะครับ ซึ่ง liverpool จะได้หกแสนกว่ายูโรจากเงินตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ยังมีเงินอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเราการันตีเข้ารอบแล้วก็ได้อีกสิบเอ็ดล้านนะครับแล้วก็จะมีโบนัสสำหรับ ทีมที่ ได้เพลย์ออฟ โดยที่ ถ้าเป็นทีมยืนเนี่ย ก็จะได้โบนัสอีกหนึ่งล้าน รวมที่ทีมที่ได้เตะเพลย์ออฟเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันดับที่เก้า ถึงสิบหก หรือสิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ก็จะได้เงินการันตีแน่ๆถ้าได้เพลย์ออฟปุ๊บได้เงินเลยหนึ่งล้านยูโรนะครับ แต่ถ้า อันดับสิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่เนี่ยนะครับ จะไม่ได้อะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว อันดับ เก้าถึงสิบหกเนี่ยนะครับจะได้เพิ่มอีกหนึ่งล้านยูโรเป็นสองล้านยูโร ครับส่วน ทีมที่ติดหนึ่งในแปดที่การันตีแล้วเนี่ย เขามีเงินตรงนี้เนี่ยใส่ซองให้อีก สองล้านยูโรต่อทีมนะครับดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ liverpool ไล่มาเลยพวกเลเวอร์คูเซ่นพวก ทีมต่างๆนะครับ อย่างอาร์เซนอลอย่างอินเตอร์อย่างบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับ พวกนี้ จนกระทั่งถึงแอสตันวิลล่าที่อยู่อันดับแปดเนี่ยนะครับจะได้จากตรงนี้อีกสองล้านยูโรนะครับ ซึ่งเงินผลประโยชน์ต่างๆเนี่ย มันก็จะ คิดคำนวณเข้ามา โดย เอาจากฐานที่ เป็นเงินส่วนที่สองซึ่งเขาจะแบ่งเงินเป็นทั้งหมดสามกองนะครับกองแรกนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เอาไปคูณกับยอดเงินทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน ยูโรแล้วก็ เงินก้อนที่สองเนี่ยนะครับก็จะมาแบ่งปันเป็นโบนัสต่างๆเนี่ยเงินก้อนนี้ใหญ่หน่อยนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็จะเหลือเงินก้อนสุดท้ายนะครับอยู่ที่สามสิบห้าเงินก้อนนี้เนี่ยก็จะมาคำนวณเป็นค่าสัมประสิทธิ์เหมือนกัน เงินทั้งก้อนทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ก็เอาหกร้อยหกสิบหกมาหาร พอหารเสร็จ ก็จะให้เป็นเงินเครดิตพิเศษตรงนี้ ซึ่ง มันเรียกว่า value pillar นะครับ ซึ่งเงิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ต่อหนึ่งเครดิตเนี่ยนะครับก็ หนึ่งจุดสองแปดศูนย์ ล้าน เศษปลายๆเนี่ยไม่พูดถึงนะหลักร้อยเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับอย่าง liverpool เนี่ยก็คูณสามสิบหกไปเลยเพราะว่าเราจบ ที่แชมป์กลุ่ม ดังนั้นเนี่ย ตัวคูณก็ได้คูณสามสิบหกซึ่งตรงนี้ เป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะครับ สี่สิบหกล้าน นะครับแต่อันนี้เนี่ยถ้าสมมุติเราจบด้วยกันได้แชมป์นะ เพราะพอถึงอันดับเรามีการนัดชิงแชมป์แล้วเนี่ยนะครับก็แน่นอนแล้วอันดับหนึ่งอันดับสองนี่นะครับ ก็จะเป็นทีมที่เข้าชิงนะครับทีมที่ได้แชมป์เนี่ย ก็เอาจะเอาสามสิบหกเนี่ยนะครับไปคูณกับ ยอดเงิน หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ ยูโร เอาไปคูณจำนวนนี้ออกมาแล้วก็จะเป็นโบนัสเป็นเงินก้อนนะครับก็เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งนะครับตรงนี้ แล้วก็เงินที่จะเป็นโบนัสในรอบต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมี เข้ารอบสิบหกทีมผมก็บอกแล้วว่าใครที่ผ่านไปถึงรอบสิบหกทีมเนี่ยได้เงินอีกสิบเอ็ดล้านนะครับจากนั้น ถ้าผ่านคู่ต่อสู้ในรอบสิบหกทีมไปอยู่ในรอบแปดทีมได้เนี่ยเขาจะให้เพิ่มอีก สิบสองจุดห้า ล้าน ถัดขึ้นมาอีกนะครับ ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยนะครับถ้าเข้ารอบรองชนะเลิศปั๊บ รับเลยเพิ่มอีกสิบห้าล้าน แล้วก็ถึงนัดชิงชนะเลิศเนี่ยรับอีกทีมละ สิบแปดจุดห้า ล้าน แล้วถ้าใครได้แชมป์เนี่ยเอาไปอีกก้อนหนึ่ง หกจุดห้า ล้าน นี่คือเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าจะไปเทียบว่าเงินจำนวนนี้มันเยอะแค่ไหนนะครับ ยูโรป้าเนี่ยเอาแค่รอบ group stage เนี่ยนะครับ ที่ สิบแปดจุดหกสอง ล้านเนี่ย ยูโรป้าเนี่ยเตะจนแทบตายเนี่ยครับ ได้เงินส่วนแบ่งจากยูเอฟ่าเนี่ย ก็ ไม่ได้มากไปเกินไปกว่านี้แล้วนะครับไอ้ไอ้เงินที่เขาแบ่งเลยเนี่ยเอาจากเงินที่แบ่งออกมาเนี่ยนะที่มาหารเลยให้สามสิบหกทีมเนี่ยนะครับที่จัดเท่าๆกันเนี่ยนะครับ ก็ได้ไม่เท่านี้นะครับรางวัล คาราบาวคัพเนี่ยนะครับได้ ห้าแสน ปอนด์เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเราเสมอเนี่ยใน ยู ซี แอล ในกรุ๊ปสเตจเนี่ย เราได้เกิน ห้าแสน ปอนด์แล้วนะครับเนี่ยนะครับ ตัวเงินเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับ ในที่นี้ภาพรวมๆนะ ผมก็ยังประทับใจไม่หาย สิ่งที่เห็น นั่นก็คือเฟเดริโก เคียซ่า สภาพร่างกายเนี่ยผมว่า ได้ที่แหละเห็นจากการไล่บอลเป็นนักเตะที่ pressing ได้ดุดันที่สุดแล้วก็ ใช้พลังงานดูเหมือนไม่เหือดไม่แห้งเลยแล้วก็ความเข้าใจเกม วิธีการเข้าบีบการสร้างความได้เปรียบการกัดไม่ปล่อย passion มาเต็มนะครับ นี่คือคลาสของยอดนักเตะนะครับ แม้ว่า จังหวะของเกมเนี่ย มันยังไม่ใช่มาตรฐานของเคียซ่าแต่มันเห็นแล้วว่าเคียซ่าเนี่ยมีดียังไง ผมว่า เงิน สองจุดห้า ล้านเนี่ยนะครับ เป็นเม็ดเงินที่จ่ายไปแล้วคุ้มมากๆนะครับใครที่ยังสงสัยนะครับว่า liverpool เนี่ยนะครับ ไปซื้อเคียซ่ามาได้ยังไงเนี่ย ผมว่า ถ้าได้เห็นเกมนี้เห็นเคียซ่าเล่นแล้วเนี่ย จะรู้เลยว่า แววที่มันโคตรคุ้มเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละเพราะผมมองว่าเคียซ่าเนี่ยเป็นนักเตะที่ เด่นที่สุด เด่นในเรื่อง passion ความทุ่มเทในเกมจิตวิญญาณของนักสู้เคียซ่าเนี่ย มีพลังของการต่อสู้เนี่ยหายห่วงจริงนะครับแล้วก็ ความเข้าใจเกม จังหวะแม้มันยังไม่ค่อยคลิกนะ แต่มันก็เห็นแววว่า เป็นนักเตะที่หาจังหวะในการจบสกอร์หรือการเล่นแต่ละ play แต่ละ play เนี่ย ตอนเริ่มต้นออกสตาร์ทเกม ระหว่างเกมแล้วก็ช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับ ระดับความเข้มข้นเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยแต่ว่าจังหวะมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับพอผ่านครึ่งแรกไปเนี่ยเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ย จังหวะของเคียซ่าก็ดูดีขึ้น แต่เนื่องจากมันมีความจำเป็นเพราะว่านักเตะของเราเนี่ย ที่เป็นนักเตะตัวหลักอย่างกักโปกับเจาโรโบเนี่ยนะครับ ถูกเปลี่ยนออกข้างหน้าเนี่ยมันก็มีแต่เด็กๆที่เล่นด้วย คุณภาพมันก็ drop ลงนะครับ กักโปเนี่ยถูกเปลี่ยนออกนาทีที่ห้าสิบสอง เจโรโบเนี่ยถูกเปลี่ยนออกนาทีที่หกสิบสี่ ดังนั้นเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่ใช่เคียซ่า ที่ แสดงศักยภาพตัวเองได้แบบเต็มที่แต่ที่เห็นก็คือ มีแนวทาง character ที่สุดยอด ผมบอกเลยว่าเป็นนักเตะที่ผมประทับใจที่สุดในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับถือว่าโอเคละอดตลับขับตานอนดูเกมที่เพิ่งจบไปใน UCL เนี่ยนะครับเกมสุดท้ายเนี่ยคุ้มสุดๆก็เพราะเห็นเคียซ่าลงเล่นแล้วก็เห็นสิ่งที่เคียซ่าแสดงออก ไม่ได้เห็นความเลิศเลอแต่เห็น passion เห็นอารมณ์ร่วมเห็นพลังงานเห็นสภาพร่างกายที่ สุดยอด ตอนนี้นะครับรอแค่จับจังหวะอีกสักระยะหนึ่ง ในช่วงท้ายๆซีซั่นเนี่ยเราจะเห็นเคียซ่าเนี่ยนะครับลงมาสร้าง Impact ต่อเกมนะครับนี่คือ เก็บตกหลังเกมส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่อง ผลประโยชน์ที่เราจะได้จาก UCL นี่แหละครับรวมๆแล้วเนี่ย ผมคำนวณคร่าวๆแล้วจนถึงนาทีนี้เนี่ยคือจบแล้วถ้าสมมุติว่าไม่มีอะไรต่อเนื่องแล้วจบกันแค่นี้เนี่ย liverpool จะรับอยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกจุดสองสอง ล้านอันนี้ ผมคิดว่าผมน่าจะคำนวณต่ำกว่าที่เราจะได้จริงด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกจุดสองสอง ล้านยูโรตั้งแต่ต้นมาถึงตรงนี้ยังไม่รวมในรอบที่เราผ่านเข้าไปในรอบแปดทีม รอบรองชนะเลิศ นัดชิงชนะเลิศแล้วก็รางวัลจากนัดชิงชนะเลิศซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวคูณที่มาคูณให้อีกนะครับ ถ้าคว้าแชมป์ได้เนี่ยนะครับก็จะ มีค่าตัวคูณเครดิตเนี่ยนะครับก็คือเอาสามสิบหกไปคูณจำนวนเครดิต ที่แบ่งมาให้อีก เป็นเงินมหาศาลมากนะครับรวมไปเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโร สวัสดีครับ